ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังแปลงปลูกทิวลิปสยามณถนนสายควนลัง เขาแก้ว หมู่ที่ 1 ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ว่ามีเกษตรกรทดลองปลูกทิวลิปสยาม 4 สายพันธุ์ ขายรายได้ดี โดยเกษตรกรรายนี้เป็นหญิงวัย 56 ปี เกษตรกรชาวสวนยางพารา ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ นำพันธุ์ทิวลิปสยาม 4 สายพันธุ์ประกอบด้วย ปทุมมาพันธุ์เชียงราย 1 ปทุมมาพันธุ์เชียงราย 2 ปทุมมาพันธุ์เชียงราย 3 และปทุมมาพันธุ์เชียงราย 4 จากเพชรบูรณ์ มาทดลองขยายพันธุ์ปลูกในพื้นที่ของตนเองเกือบ1ไร่ เพื่อหารายได้เสริม นอกเหนือจากสวนยางพารา เพื่อเป็นทางเลือกให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว ใช้เวลาปลูก 2 เดือน ดอกทิวลิปสยามเริ่มออกดอก เป็นดอกไม้ประดับ ชูจุดเด่นสีสันสะดุดตา ออกดอกไว ให้ผลผลิตช่อดอกมาก ก้านช่อ ดอกตรง แข็งแรง อายุการใช้งานนาน สามารถประดับไว้ในกระถางและปักใจกันได้ หากท่านใดสนใจที่จะปลูกหรือว่าสร้างอาชีพใหม่สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-272-1036
เริ่มต้นที่เอาทิวลิปสยามหรือดอกกระเจียวมาปลูกที่กระบี่ค่ะ พอปลูกมาแล้ว ผลตอบรับก็โอเคค่ะ เพราะว่าตลาดก็ รับได้เยอะ ผู้คนที่ว่า ซื้อไปจัดงานต่างๆก็มีเยอะ ผลผลิตตอบรับเป็นเงินก็ได้ประมาณหนึ่งค่ะแต่ประมาณว่าใช้ได้ทีเดียว เราก็เพิ่งเริ่มต้นนี้ ยังไม่ชัดเจนว่า ระบุว่ากี่หมื่นกี่พันได้ แต่ว่าได้เยอะพอสมควรค่ะ หวาน นี่มันเป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ นี่อันนี้ค่ะ แล้วก็ ปรุงเป็นอาหาร ก็มีแกงส้ม แกงเทโพ และผัดน้ำมันหอยยำและก็ ลวกกะทินะคะ และลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยมาก